สวัสดีค่ะคุณลุง
ใครลุง
สวัสดีค่ะคุณพ่อเป็นหนึ่ง
ไม่ต้องพูดถึงชื่อนั้น
งั้นมาตาจะเรียกว่าว่าที่คุณพ่อสามีนะคะ
คุณฤทธิ์
คุณฤทธิ์กินแบ็ค
นี่เธอ
ขอบคุณคุณฤทธิ์มากเลยนะคะที่ช่วยดูแลมาตาเมื่อวาน
ถ้าไม่เป็นอะไรแล้วก็รีบกลับไปปะรำคาญ
กลับไม่ได้ค่ะมาตามีหน้าที่เฝ้าคุณฤทธิ์แล้วก็พากลับบ้านค่ะ
เธอมีสิทธิ์อะไร
สิทธิ์ของว่าที่ลูกสะใภ้
นี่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 หยุดเลยนะ ฉันไม่มีวันยอมรับเธอ
ไม่ยอมรับวันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยอมรับวันหลังก็ได้วันนี้กินข้าวก่อนค่ะกินข้าว อ๋อคุณฤทธิ์เอายามาหรือเปล่าคะ
นี่เธอ วุ่นวายอะไรไม่เข้าเรื่องเนี่ย ฉันไม่กินฉันไม่หิว
อืม กินหน่อยเถอะค่ะ จะได้มีแรงเอาไว้ใช้หนีออกจากบ้านต่อค่ะ
ใครหนีออกจากบ้าน